เลย
แถมให้ไปด้วยอ่ะนี่แถมให้ไปด้วยเลย
นะครับซึ่งเป็นการร่วมงานกันของไบรท์และยาย่าอุรัสยา
ใช่ครับ
ความรู้สึกก่อนเป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานกับยาย่าครับ
โอ้โห เป็นเกียรติครับ เป็นเกียรติจริงๆ คือ คือตอนที่ตอนที่เห็นบทเรื่องนี้ครับ เราผมเห็นเป็นหน้า คือตอนแรกยังไม่ได้ confirm ว่านางเอกเป็นใคร แต่ผมเห็นเป็นหน้าพี่ย่าจริงๆว่าแบบ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้มันต้องเป็นเขา แล้วเราก็เลยแบบลอง approach ว่ามันเป็นไปได้ไหม แล้วพอได้พี่ย่ามาจริงๆคือ อยากถ่ายแล้ว
อยากได้เลย
ใช่อยากเล่นแล้ว
นะคือโอ้น่าดูมาก
มีความรู้สึก ใช่เรื่องนี้เรื่องนี้นะถ้าเกิดว่า
ครับ
สำหรับสำหรับคนที่ติดตามพี่ไบรท์มาตลอดเนี่ยสำหรับภาพยนตร์เรื่องเนี้ยเขาจะได้เห็นมุมใหม่หรือได้เห็นเออเขาเรียกว่า angle ใหม่ๆของพี่ไบรท์ยังไงบ้าง
โอ้ใหม่ไหมครับ
ใหม่มากคือจริงๆมันเป็นโอ้โหมันเราเห็นพัฒนาการแล้วก็
ครับ
การโตขึ้นจากตัวละคร
ใช่ผมว่ามันเป็น
อย่างชัดเจน
มันเป็น character ใหม่ มันเป็น มันเป็นเรื่องราวของของของ มันเป็น story ที่ผมคิดว่าน่ามันน่าสนใจคือมันไม่ใช่เป็น part ที่เรา
ครับ
เราได้เข้าไป dig deep กับเขาจริง ๆ ว่าแบบคนที่ทำงานแบบนี้ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้มันเป็นยังไง แต่เราอยากจะเล่าออกมาให้คนดูและเราอยากจะให้เห็นด้วยว่าจริง ๆ แล้วอะ ถึงเราจะดูเป็นคนไม่ดีทำอาชีพไม่ดีแต่อะไรก็ตาม แต่ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนรักเป็ดและก็มีหัวใจ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดในหนังเรื่องนี้
และใน part ของการแสดง
ครับ
สำหรับไบรท์เองถือว่าท้าทายตัวเองไหมมาก
ท้าทายมากครับท้าทายมากแต่และสนุกมากๆด้วยคือผมผมพยายามจะตามหา
ๆครับ
หมายถึงว่าเวลาเราแสดงแล้วเราได้เล่นเป็นอะไรที่เราคิดว่าชีวิตเนี้ย ฉันจะไม่ได้ทำอะไรแบบเนี้ยหรือว่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันเป็นแน่ๆมันมันสนุกและ enjoy มากๆครับ
รอดูได้เลยอีกหนึ่งบทบาท
วางแผนในการเตรียมทำ